หลวงพ่อนึกถึง ศรีลังกาสมัยเมื่อ อดีตผ่านไปแล้วหลายร้อยปี ตอนนั้น ประเทศศรีลังกา ศาสนาตกต่ำอย่างที่สุด เหลือสามเณรองค์เดียวชื่อว่าสามเณรสรณังกร เหลือสามเณรอยู่องค์เดียว จนว่า กษัตริย์ของศรีลังกาได้ส่งราชทูต เข้ามาขอต่อพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาแห่งประเทศไทย ได้นำเอาพระศาสนาไปเผยแผ่ ในประเทศศรีลังกา พระวาลีคุณูปมาจารย์ ตลอดจนถึงพระเถรานุเถระมี กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น ก็เลยได้ส่ง สมณทูต ไปบวชภิกษุสามเณรชาวลังกา สามเณรสรณังกร ได้ถูกยกขึ้นเป็นพระภิกษุรูปแรก แล้วก็สามเณรทั้งหลายก็เกิดขึ้นในลังกาทวีป หรือในเกาะลังกาหรือในประเทศศรีลังกา สามเณรสรณังกรต่อมาก็ได้กลายเป็นสมเด็จพระสังฆราช ของศรีลังกามาโดยลำดับ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ศาสนาลังกา ก็มีอยู่สองวง คือรามันวงศ์กับ สยามวงศ์ ซึ่งรามันวงศ์ก็ ครั้งหนึ่งเคยมาขอความช่วยเหลือจากพม่า พม่าก็ส่งพระเถระไปบวช ฟื้นฟูศาสนาในลังกา เสร็จแล้วก็มาถึงสยามวงศ์ ก็มาในสมัยอยุธยา ก็เกิดการได้มีสอง นิกายนี่แหละเวลา พระไทยเราไปศรีลังกานี่ พระพระสงฆ์ตลอดจนถึง ประชาชนศรีลังกาจะให้ความเคารพ กับพระสงฆ์ไทยมากเพราะว่า เป็นผู้ที่ได้นำพระศาสนาไปเผยแพร่ ซึ่งการต่อมาก็จนถึงปัจจุบันวันนี้พระศาสนาก็ ยั่งยืนอยู่ในศรีลังกา หรือเกาะลังกาทวีปสืบมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ พระสงฆ์ในวัดโบกโคกน้อยตลอดจนถึงในตำบล โบกโคกน้อย ได้จัดการ อุปสมบทสามเณรขึ้น ได้ถือว่าได้แบ่งเบาภาระ พ่อแม่ในช่วงฤดูปิดเทอม ให้ ลูกหลานได้เข้ามาบวชในศาสนา แล้วยังได้พระสงฆ์ก็ได้ทำกิจกรรมเผยแผ่พระศาสนาไปในตัว เพราะว่า พ่อแม่ ลูกที่เข้ามาบวชนี่ถือว่าเข้ามาใกล้ชิดต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง พวกเราสามเณรน้อยๆลูกหลาน ได้เข้ามาสู่พระศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ ได้มานุ่งห่มผ้าเหลืองบางคนอยากจะบวชไม่ได้บวช บางคนนี่ไม่มีบุญเลยไม่ได้บวชในศาสนา บางคนจะบวชแล้วเจ็บป่วยไปก็มี บางคนจะบวชแล้วไม่ได้บวชไปก็มีสมัยหลวงพ่อ เมื่อก่อน เป็นเด็กวัดอยู่ด้วยกันมาหลายคน ผลที่สุดมาไม่มีใครได้บวช รุ่นเดียวกับหลวงพ่อไม่มีสักรูป เพราะว่า พากันมีอันตราย สิกขาลาเพศหรือ ได้ไปทำเรียน หนังสือที่อื่น ไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยบางทีก็เจ็บป่วยไม่ได้บวชก็มี แสดงว่าลูกเณรทั้งหลายมีบุญกุศล ที่ได้เข้ามาบวชในพระศาสนา แล้วก็แถมยัง ได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท ที่ญาติโยมเห็นแล้วทั้งพระสงฆ์ผู้เป็นอาจารย์ นำมาประพฤติปฏิบัติและมาทัศนศึกษาถึงที่จังหวัดลำพูน และแถมประการที่สองดึงพ่อแม่เข้าวัด พ่อแม่เนี่ยอยู่ทางบ้าน ไม่มีเวลาได้ดูแล หรือมีเวลาดูแลก็ไม่ได้สอนศาสนาเรื่องศึกษา ในพระธรรมวินัยให้ ก็เลยให้ลูกๆหลานๆเข้ามาบวชในวัด ให้ครูบาอาจารย์ท่านได้อบรมสั่งสอน ได้มาถึง วัดสันปะยางหลวงลำพูนก็มาเห็นกิจกรรมที่ ญาติโยมประจำ ที่ได้มาทำบุญสร้างกุศลทุกวันเป็นอย่างนี้ ลูกเณรได้เห็นแล้วก็จะ ได้เกิดศรัทธาภาษาทาว่าคนที่เข้ามาสู่ศาสนาเนี่ย เขาเข้ามาสู่เพื่อที่จะศึกษาพระธรรม เพราะว่าพระศาสนาตราบใดที่ยังมีพระเหลือง อย่างลูกเณรได้นุ่งนี่แหละ อาจารย์ท่านได้พาประพฤติปฏิบัติ คนฝรั่งเขามาเห็นแล้ว หรือคนพุทธเราเองมาเห็นแล้วก็ชื่นใจว่า พระศาสนาไม่มีวันล่มสลายไปจาก เมืองไทยหรือลานนาประเทศของบ้านเรา พ่อแม่ก็ส่งเสริมสนับสนุนครูบาอาจารย์ก็ ส่งเสริมสนับสนุนปิดเทอมแล้ว ให้ลูกเณรเข้ามาวัด มาใกล้ชิดพระศาสนามาใกล้ คำสวดนะโมอะระหะโต ซึ่งนอบน้อมต่อพระอรหัง อย่างเราเข้าใกล้ทำวัดสวดมนต์เนี่ยโยโซภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์เนี่ย เราได้เข้ามาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจได้นุ่งเหลืองห่มเหลือง นี่คือความสุขนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้พาเจริญกรรมฐานภาวนา อบรมจิตใจลูกหลาน ญาติโยมที่มาเห็นญาติโยมก็ได้ชื่นใจว่านี่หนอบุญพระเหลือง ถึงเราไม่ได้มีลูก เราก็ได้เห็นลูกคนอื่นบวชเราก็ภูมิใจ ญาติโยมที่มาที่นี่ก็ภูมิใจว่า เราได้เห็นพระศาสนายังมีพระเหลืองธงชัยที่ทำให้พวกเราได้เห็นได้รู้ ปิติสุขก็เกิด ลูกหลานเราได้บวชสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เราเห็นลูกเณรเดินเป็นแถวไปเนี่ย ไปวัดไปวาเข้าไปวัดไหนไม่มี พระสงฆ์แล้วมองโยม วัดไหนไม่มีพระไม่มีเณรแล้วมอง โยมก็ไม่รู้จะไปทำบุญกับอะไรเห็นแล้วก็ใจห่อใจเหี่ยว วัดสร้างใหญ่สร้างโตแต่ไม่มีพระอยู่เณรอยู่ก็หม่นหมอง การได้เข้ามาใกล้ชิดพระศาสนาเนี่ยลูกเณรต้องศึกษาฟังท่านอาจารย์ ท่านจะได้นำสอนประพฤติปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำทุกวันในช่วงขณะที่เราบวชอยู่นี่แหละ ขอให้ลูกเณรไหว้พระสวดมนต์ นั่งกรรมฐานเอาฝึกเอา กุศลเนี่ย สมัยหนึ่งนะเดี๋ยว ตุลุงจะเล่าให้ฟัง ตอนหนึ่ง พระสารีบุตรเถระเจ้า ท่านได้ ช่วยแม่ที่ตกนรก แม่ท่านเนี่ยในอดีตชาติชาติหนึ่งเป็นคนจน เป็นคนจนแล้วก็ทุกข์ยาก เกิดลูกออกมา พอเกิดลูกออกมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง เลี้ยงลูกโตขึ้นมาก็เลยเอาลูกไปฝากวัด เอาไปฝากให้หลวงตา หลวงหลวงตาก็เลยรับภาระเลี้ยงดู ลูกของโยมคนนั้น ซึ่งในอดีตชาติของพระสารีบุตร หลังจากนั้น ลูกเณรก็ได้อยู่กับหลวงตาหลวงตาก็เลยพอโตขึ้นมาพอบวชได้อายุเจ็ดปีแปดปีเก้าปีก็ เลยให้บวช พอบวชเป็นสามเณร สามเณรก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ดี ได้เจริญกรรมฐานภาวนาไหว้พระสวดมนต์ อยู่ต่อมาแม่ของเณร ที่เอาลูกมาทิ้งไว้กับหลวงตา ตาย ตายไปที่นี่ไปถึงยมทูตไปถึงสถานที่เขาตัดสิน เขาก็ถาม ว่าเคยได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรมา นางก็ตอบว่าไม่เคยได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรเลยในชีวิตเพราะเกิดมาเป็นคนยากจน ผลที่สุดเขาก็ตัดสินเอา นาง นางผู้นี้ไปโยนตกนรก พอเอาดวงวิญญาณโยนลงหลุมไฟหม้อนรกเนี่ย ปรากฏว่ามีผ้าเหลืองมารองรับไว้ มีผ้าเหลืองมารองรับไว้ ปรากฏว่ายมทูตก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมหนอ ทำไมหนอหญิงผู้นี้ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรแล้วทำไมผ้าเหลือง ถึงได้มาปรากฏรองรับเอาลูกเข้ามาบวชเออเอาเอาเอารองรับดวงจิตวิญญาณของแม่ของนางผู้นี้ไม่ให้ตกนรกก็เลยเอาขึ้นมาสอบสวนใหม่ ถามว่านางมีลูกไหม นางก็บอกว่ามีค่ะ มีแล้วลูกนางได้บวชไหมไม่รู้ค่ะ เพราะว่าอีฉันเนี่ย มีลูกอยู่คนหนึ่งเกิดมาด้วยความยากจนอีฉันก็เลยเอาลูกเนี่ยไปฝากไว้กับหลวงตา ป่านนี้คิดว่าหลวงตาคงบวชให้ลูกของอีฉันแล้วอย่างเงี้ย ยมทูตท่านก็พิจารณาก็เป็นจริงว่าอ๋อลูกนางหลวงตาได้บวชแล้วนี่แหละสามเณรลูกหลาน อานิสงส์ผ้าเหลืองเนี่ยมากมายมหาศาล เขาบอกว่า บวชให้พ่อเนี่ย บวชปนบวชเณรเนี่ยบวชให้แม่อานิสงส์แม่มีสิบสอง คุณคุณแม่มีสิบสอง คือคุณน้ำ คุณพ่อมียี่สิบเอ็ดคือคุณดิน ยี่สิบเอ็ดบวกสิบสองเป็นสามสิบสาม หักออกหนึ่งคือหักเอาส่วนสมองเพราะสมองเนี่ย เป็นเป็นได้ทั้ง ทั้งน้ำกับดิน แล้วก็ก็เหลือสามสิบสองอาการสามสิบสองแต่เอาสามสิบสามเนี่ยสมองเนี่ย สมองแล้วก็ ซึ่งเป็นธาตุดินและน้ำ เอามาบวกกันกับธาตุจิตธาตุของแม่พ่อ พ่อแม่อยู่ด้วยกันเนี่ย จิตของพ่อแม่ก็เกิดลูก ลูกไปเกิดในท้องแม่ ซึ่งธาตุน้ำของพ่อเข้าไปเกิดในท้องแม่เป็นลูกหลานทั้งทุกคนนี่ พอเกิดออกมาก็สิบเดือน สิบเดือนแล้วก็จนเกิดออกมาเดี๋ยวนี้เจ็ดปีแปดปีสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปี โตขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือลูกหลานได้สืบทอด บุญกุศลเนี่ยถ้าลูกหลาน ได้นั่งภาวนานี่นะ อุทิศส่วนบุญกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตาทวด บุญกุศลนี่จะช่วยค้ำชูอุดหนุนยกจิตวิญญาณของ ของปู่ทวดย่าพ่อแม่ ที่ตายไปแล้วเหมือนเหมือนคุณแม่ที่ ที่เอาลูกไปฝากหลวงตา หลวงตาบวชให้อานิสงส์ผ้าเหลืองยังไปช่วยค้ำไม่ให้ลูกหลาน ไม่ให้แม่เนี่ยตกนรกเห็นไหม บุญกุศลเนี่ยผ้าเหลืองของเณรเนี่ยลูกเณรเนี่ยเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นลูกเณรจะต้องพยายามฝึกฝนปฏิบัติภาวนาในช่วงที่บวชฟังพระอาจารย์ท่านได้สอนฟังพระอาจารย์ท่านได้ปฏิบัตินำทำวัดสวดมนต์เปล่งวาจาเราแค่ได้สวดมนต์ทำวัดเนี่ยเราก็เป็นมงคลแล้ว เราได้สวดมนต์ทำวัดโยโซภควาทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ย เรามีความสุขแล้วแล้วบุญเนี่ยขอให้แผ่เมตตาไปถึงพ่อแม่เทพยดาเจ้าบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวรแผ่ไปให้มากที่สุดให้ไกลที่สุดให้ลึกที่สุดกว้างที่สุดสูงที่สุดขอให้ลูกเณรเนี่ยแผ่เมตตาไป สมณเณรในครั้งพุทธกาลเนี่ยได้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์นี่มีเยอะ พระราหุลนี่ก็บวชเป็นเณรนะ สมณเณรสังกิจจะสมณเณรสุนทละ สุนทละสมณเณร สมณเณรสรนังกรทีปังกรพวกเนี้ยสมณเณรชื่อมีเยอะแยะไปหมดสมณเณรบัณฑิตอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเหล่านั้นล้วนแต่ได้ศึกษาธรรม เป็นลูกศิษย์ของพระเถระเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระเถระรูปนั้นรูปนี้ ขอให้ลูกเณรเนี่ยปฏิบัติท่านอาจารย์ที่นำเอาพระมาปฏิบัติก็ดี ก็ถือว่าได้บุญได้เอาลูกหลานเข้ามาสู่ศาสนาเนี่ยเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย ได้เห็นพระเห็นลูกหลานเณรได้เข้ามาบวชปิติอิ่มใจเหมือนญาติโยมเนี่ย มาเห็นว่าโอ้ พระที่ท่านได้นำเอาลูกหลานมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ยังมีอยู่ในศาสนาฤดูร้อนโรงเรียนปิดเอาลูกหลานเข้ามาบวชเข้ามาสู่วัด มาศึกษาธรรม นี่คือสิ่งที่เป็นกุศลมหากุศล พระโมคคัลลานะ พระเถระเจ้าในอดีตท่านก็มีบุญอย่างเงี้ย ท่านก็แผ่เมตตาทุกรูปทุกองค์ท่านแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ ลูกเณร เวลา สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิแล้วเนี่ยตอนพระอาจารย์นำแผ่เมตตาเนี่ยให้ตั้งใจ แผ่บุญว่า บุญที่ลูกได้บวช ขอแผ่บุญนี้ให้ปู่ย่าตาทวดเจ็ดชั่วโคตร ให้ให้นึกอย่างนี้ ให้แผ่บุญไปเจ็ดชั่วโคตร ขอให้แก่ภพไหนก็ดีถอยหลังไปปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรของลูก ที่ได้ ล่วงล้ำก้ำเกินมาแต่ภพไหนภพไหนจะกี่ภพกี่ชาติกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ขอเอาบุญที่ได้ห่มนุ่งห่มผ้าเหลืองเนี่ยอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ปู่ย่าตาทวดบรรพชน ซึ่งเขาได้รับแล้วเนี่ยเขาก็จะโมทนาสาธุ จะเล่าเรื่องเรื่องเรื่องจริงให้ฟัง สมัยหนึ่งตุลุงมี ลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อหนานวันลบ หนานวันลบเนี่ยมันเป็นคนอยู่ อำเภอเมืองเนี่ยอยู่บ้านเศร้านี่ บ้านเศร้าตรงเข้าไปที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ เข้าไปด้านหน้านั่นแหละบ้านเศร้า ตอนนี้มันน่าจะทำงานอยู่ที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรม หนานวันลบเนี่ย สมัยนั้น โยมปลด ปลด อยู่ที่คูเมืองในเมือง ก็นำมาฝากแล้วก็เอามาบวช หนานลบมาบวชอยู่กับครูบาเนี่ยได้ ประมาณ สี่ห้าพรรษานี่แหละแล้วมันก็สึกขาลาเพศไป ปีที่ตอนที่บวชนั่นน่ะ ปีหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ย ตุลุงนี่เวลา ออกพรรษาแล้วเนี่ยจะเอาพระเณรเป็นอยู่กรรมฐานป่าช้า ทีนี้พ่อของหนานลบเนี่ย แกตายด้วย แกตายด้วยไฟ คือสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าตาม ตะเกียงน้ำมันไว้ ทีนี้เผลอหลับ มุ้งมุ้งก็ไปติด มุ้งก็ไปติดไฟ มุ้งไปติดไฟก็ไฟลวก ลวกพ่อหนานลบตาย พ่อหนานลบก็เลยตายด้วยโรค คือถูกไฟคลอกอ่ะ ตายด้วยถูกไฟคลอก ทีนี้ พ่อหนานลบเนี่ย ตายไปก็ไปเป็นเปรตอยู่บ้านไม่ไปไหนไม่ได้ วันหนึ่งเมื่อก่อนที่จะ รับกฐิน ครูบาก็เลยนำเอา หนานลบกับพระในวัดไปปฏิบัติธรรมที่ป่าช้าไปนั่งกรรมฐานที่ป่าป่าช้า หนานลบ สมมติวันพรุ่งนี้จะออกกรรมฐานเช้า เช้าพรุ่งนี้จะออกกรรมฐานคืนนี้ พ่อหนานลบเข้ามาเข้าฝันเลยบอกว่า พ่อสั่งครูบาแล้ว ว่าให้ลูกนะบวชต่อไป ลูกอย่าสึกขาลาเพศตอนนั้นมันยังไม่คิดสึก หนานลบมันก็เลยบวชอยู่ แล้วผีผีพ่อเนี่ยมาบอกว่า ขอให้หนานลบเนี่ยอย่าสึก แล้วก็บุญกุศลเนี่ย จะได้สืบต่อ ให้พ่อ แล้ว ตอนสุดท้ายสุดเนี่ย ตอนที่อยู่ป่าช้าเนี่ย ตุลุง แผ่เมตตาให้ผีป่าช้า มันมีแต่รถ รถอ่ารถนิวไลน์อย่างรถสาย ลำพูนเชียงใหม่เนี่ยเนี่ยนะ ที่มันสายแม่ริมเนี่ยรถสองแถวอะ ต่างทุกคนออกป่าช้าไปหลายสิบคันทีเดียวและคันสุดท้ายเนี่ย ไม่เห็นเห็นพ่อนานลบเนี่ย พ่อนานลบเนี่ย นั่งอยู่ท้ายนายลบมันจำได้นายลบมันบอกว่า โอ้พ่อก็ไปด้วย นี่แสดงว่า พ่อนานลบเนี่ยเมื่อมันพูดบอกนานลบว่าพ่อฝากลูกไว้กับครูบาแล้ว ขอให้ลูกอย่าสึกขาลาเพศ แล้วก็ขอให้ บุญกุศลค้ำชูอุดหนุนให้ ลูกเจริญไป ทีนี้ ที่พ่อนานลบขี่รถนิวไลน์ออกป่าช้าไปพร้อมกับคน <coughs> พร้อมกับคนทั้งหลายเนี่ยจำนวนมากเนี่ยแสดงว่า ดวงวิญญาณในป่าช้าที่เขาไปเผาผีอ่ะ เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดเขาก็ไปผุดไปเกิดหมายถึงว่าขี่รถนิวไลน์ออกจากป่าช้าไปเกิดแล้วร่วมทั้งพ่อนานลบ <coughs> อยู่ต่อมานานลบมันไม่ฟังมันอยากจะศึกขาลาเพศมันก็เลยศึกขาลาเพศไปจนถึงทุกวันนี้ นี่เล่าให้ฟังว่า ตอนบวชเนี่ย ลูกเณรพยายามแผ่เมตตาให้ปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ญาติพี่น้อง ลูกเณรคนคนไหนที่พ่อตายพ่อตายมีไหมยกมือขึ้น โอ้ มีสองสามคนแม่ แม่แม่เสียมีไหม แม่เสียแม่ใครเสียแม่ไปยกมือขึ้น อ๋อมีอยู่เนาะ ไม่มีใครเสียทั้งพ่อทั้งแม่ อ๋อยังมีแม่อยู่เนาะไม่ไม่ไม่เหลือพ่อก็เหลือแม่ เออดีละขอให้แผ่บุญไปถึงชั้นปู่ชั้นทวดชั้นย่าชั้นลุงชั้นทุกทุกอย่างอย่า ในระยะที่บวชเนี่ยให้ตั้งใจแผ่กุศลไปให้ปู่ย่าตาทวดบุญกุศลก็จะเสริมเติมให้ลูกหลานได้เจริญขึ้นไปอีกถ้าใครไม่ศึกขาลาเพศนะบวชต่อไป ท่านอาจารย์จะส่งเรียน ไป ทางไม่ต้องไปเรียน แบบทั้งโลกก็ได้ไปเรียนวัดก็มีวัดพระสิงห์เชียงใหม่ก็มีวัดที่ไหนก็มีตอนนี้เราเป็นพระอยู่เป็นพระเป็นเณรเรียนหนังสือก็ได้ไม่ศึกขาลาเพศก็ยิ่งดี เนาะฝากไว้ในศาสนาวันนี้